สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ จะพาทุกท่านทุกคนมาชมฟืมทอถุงย่ามเด้อค่ะ ขนาดหกลบยี่สิบหกเซนจ้า ฟืมสำหรับทอถุงย่ามค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะสำหรับฟืมทอถุงย่ามค่ะ งามๆค่ะ เบิ่งค่ะ ฟืมทอถุงย่ามแบบครบสุดพร้อมใส่เป็นซองตะกอเด้อจ้า ใส่ไม้รองเขาให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ หกลบยี่สิบหกเซนจ้า เป็นฟืมทอถุงย่ามค่ะ เชิญชมค่ะ ลูกค้าท่านใดเห็นแล้วมักทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะสำหรับฟืมทอถุงย่ามค่ะ ขนาดหกลบยี่สิบหกเซนค่ะ